เป็นขี้เถ้า ขี้เถ้าคือมันจะเป็นผงแบบนี้นะทุกคน แกลบเผาเนี่ยคือมันจะเผาประมาณ100องศาถึง200องศา แต่ตัวนี้นะครับขี้เถ้าจากอ้อยพร้อมใช้งาน สามารถใช้น้อยๆหว่านไปได้ และตัวนี้จะช่วยอะไรนะฮะช่วยในเรื่องของปรับความเป็นด่างนะครับ ตัวนี้มีค่าเป็นด่าง และในดินเราเป็นกรดเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้หว่าน ปรับสภาพดินนะครับ เหมือนพวกปูนขาวโดโลไมต์นะครับได้เลยนะตัวนี้ เจ้า AG PS ตัวนี้นะ ด้วยที่เขาถูกเผาด้วยความร้อนกว่า 800ถึง1,000 องศา สามารถทำเป็นอาหารจานด่วนได้เลย อัตราส่วนก็คือที่ผมใช้ 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ2 ลิตร ถ้ากระแป๋งแบบนี้ผมจะใส่ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะไม่ต้องพูนครับ และสามารถนำไปใช้ได้ 2 ลักษณะ ลักษณะแรกก็คือ ถ้าเราปลูกพืชไปแล้ว เมืองไทยเป็นเมืองร้อน แดดร้อนจัดๆ ตัวนี้มีซิลิก้าซิลิคอนสูง โพแทสเซียมก็สูง สามารถเทรดราดโคนต้นแบบนี้ได้เลย ได้ทั้งนะครับผักสลัดไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารจานด่วนที่สามารถนำให้พืชได้ใช้งานแบบด่วนๆครับ และแบบที่ 2 สามารถเพิ่มความหวานให้กับผลไม้ ตัวนี้เป็นเมลอนนะครับ อัตราส่วนเมื่อสักครู่ก็สามารถนำมารดราดโคนต้น ก็จะช่วยเพิ่มความหวานได้ครับ สนใจก็สั่งได้ที่ตะกร้าซ้ายมือเลยครับ